สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่ อำเภอสระใครนะครับ ที่เห็นก็คือบริเวณ ภายใน ที่ว่าการอำเภอสระใครนะครับ ที่ว่าการอำเภอสระใครก็ตั้งอยู่ที่ เลขที่สองหนึ่งเจ็ด หมู่ที่สาม ตำบลสระใคร อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย รหัสไปรษณีย์ สี่สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ อำเภอสระใครก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดหนองคาย โดยแยกตัวออกจากอำเภอเมืองหนองคาย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ สภาพภูมิประเทศก็เป็นแบบที่ราบลุ่ม อาชีพส่วนใหญ่ก็คือเกษตรกร ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอสระใคร อำเภอสระใครก็ตั้งอยู่ทาง ทิศใต้ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอ เมืองหนองคาย ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมืองหนองคายและอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอเพ็ญ ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอเพ็ญและอำเภอบ้านผือ อำเภอเพ็ญกับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันตกติดกับอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี และอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ประวัติ ท้องที่อำเภอสระใคร เดิมเป็นส่วนหนึ่งของ อำเภอเมืองหนองคาย ทางราชการ ได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็น กิ่งอำเภอสระใคร ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และต่อมาก็ได้มีพระราชกฤษฎีกา ลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยกฐานะเป็นอำเภอสระใคร โดยมีผลบังคับ ตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็คือ เป็นกิ่งอำเภอ มีมีผล ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และก็มาเป็นอำเภอสระใคร ปี พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ การแบ่งเขตการปกครอง การปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอสระใครก็แบ่งเขตการปกครองย่อยออกมาเป็น สามตำบล สี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ก็ได้แก่ หนึ่ง ตำบลสระใคร มี สิบห้า หมู่บ้าน สอง ตำบลคอกช้างมี สิบสาม หมู่บ้าน สาม ตำบลบ้านฝางมี สิบสาม หมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอสระใครก็ประกอบด้วย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ สาม แห่ง ก็ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลสระใคร ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลสระใครทั้งตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลคอกช้าง ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลคอกช้างทั้งตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝาง ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลบ้านฝางทั้งตำบล ทางด้านการศึกษา อำเภอสระใครก็มีโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาอยู่ ดังนี้นะครับ หนึ่ง โรงเรียนน้ำสวยวิทยา สอง โรงเรียนฝางพิทยาคม ส่วนสถานที่สำคัญของอำเภอสระใครก็มีวัดมฤคทายวัน แล้วก็มีวัดนิเวศคชสาร หรือว่าบ้านคอกช้างนะครับ อยู่ที่บ้านคอกช้าง แล้วก็มีโรงพยาบาลสระใครนะครับ สถานที่สำคัญของอำเภอสระใคร ประวัติความเป็นมาของอำเภอสระใคร ท้องที่อำเภอสระใครเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองหนองคาย ทางราชการก็ได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอสระใคร ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ปีเดียวกัน และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกาลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอสระใคร โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนในปีเดียวกัน สระใครเป็นเมืองโบราณสมัยทวาราวดี ดูได้จากซากยอดเจดีย์เป็นหินศิลาแลง และพระพุทธรูปปูนปั้นที่อยู่ในวัดโพนงาม ส่วนคำว่าสระใครนั้นมาจากคำว่าสะไครหรือสะล็อกไครในภาษาเขมร ซึ่งมีความหมายว่าใหญ่ เก่งกล้า แข็งแรง หรือถ้าเป็นคำนามก็หมายถึงต้นไม้ใหญ่ หรือบ้านใหญ่ และอีกตำนานหนึ่ง คำว่าสระใคร มาจากคำอุทานของ คณะตามหาวัวอุสุภราช ที่ได้มากัดกินข้าวกล้า เหยียบย่ำให้เสียหาย แต่เจ้าของนาในบ้านนี้ เมืองนี้ ไม่ปรับไหมเอาค่าข้าว ที่วัวอุสุภราชมากินกล้าที่เสียหาย ชาวคณะที่ตามหาวัว จึงอุทานออกมาว่า ใครแด่ สีใครใคร ดา ซึ่งมีความ หมายว่าโชคดี โชคดีหน่อย ในการต่อมา คำอุทานของพวกเขาจึงได้มาเป็น สะไคร มาจวบจนทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามชาวสะไคร และชาวหนองคายในปัจจุบัน เป็นคนที่อยู่ใน เทือกเทือกเถาเหล่าคอเดียวกัน ในอดีตราวๆปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อย เศษๆบรรพบุรุษของชาวสะไคร หนองคาย นำโดยพระคำสิงห์ หรืออีกนามหนึ่ง ก็คือย่าพ่อเฒ่า ได้พาบ่าวไพร่บริวาร อพยพจากบ้านสิงห์ยโสธร มาตั้งรกรากที่บ้านสะไครนี้ ส่วนตำบลที่ อยู่ในอำเภอสะไครก็มีสามตำบล อย่างเช่นตำบล สะไคร ก็มี พื้นที่ตำบลสะไครอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดหนองคาย เขตพื้นที่ด้านทิศเหนือติดกับ เทศบาลตำบลสองห้อง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ทิศใต้ติดกับอบต.วัดธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัด อุดรธานี ทิศตะวันออกติดกับอบต.สองห้องอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ทิศตะวันตกติดกับอบต.พระธาตุบางพวนอำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย อาชีพของตำบล สะไครก็ ทำอาชีพหลักก็คือทำนา อาชีพเสริมก็คือการทำหัตถกรรมนะครับ การเดินทางมาตำบลสะไครหรือมาอำเภอสะไคร ก็เดินทางมาตามทางหลวงหมายเลขสองนะครับถนนมิตรภาพ ถ้าจากจังหวัดอุดรธานี มาถึงปากทางที่จะเลี้ยวเข้ามาอำเภอสะไครสามสิบสามกิโลเมตร ถ้ามา จากทางจังหวัดหนองคายนะครับ ตามถนนมิตรภาพนะครับหรือว่าทางหลวงหมายเลขสอง ถึงปากทางที่จะเลี้ยวเข้ามา ยี่สิบสองกิโลเมตร พอถึงจุดที่เลี้ยวนะครับนับจาก ถนนมิตรภาพเลี้ยวเข้ามาถึงอำเภอสะไคร ห้ากิโลเมตรนะครับห้ากิโลเมตรไม่ไกลนะครับ เป็นอำเภอที่อยู่ระหว่าง จังหวัดอุดรธานี กับจังหวัดหนองคาย เราก็เดินทางกำลังจะออกมา ถึงปากทางนะครับ ปากทาง หมายถึงถนนมิตรภาพนะครับ ทางหลวงหมายเลขสอง สายอุดรธานี หนองคาย และก็มีตำบลคอกช้างนะครับ ตำบลคอกช้าง สำหรับประวัติความเป็นมา ตำบลคอกช้าง ก็เป็นตำบลที่ตั้งอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย ก็ประกอบไปด้วย สิบสาม หมู่บ้าน ก็ได้แก่หมู่หนึ่งบ้านคอกช้าง หมู่สองบ้านดงแสนแผง หมู่สามบ้านดงลี้ หมู่สี่บ้านนาทราย หมู่ห้าบ้านเมือดแอ หมู่หกบ้านนากอ หมู่เจ็ดบ้านสมสะอาด หมู่แปดบ้านดงมุก หมู่เก้าบ้านใหม่เอราวัณ หมู่สิบบ้านโนนเชียงคูน หมู่สิบเอ็ดบ้านพลายงาม หมู่สิบสอง บ้านโพกลาง หมู่สิบสามบ้านโนนธาตุ สำหรับ ตำบล คอกช้างนะครับ ก็จะมี สิบสาม หมู่บ้าน อาชีพหลักก็คือทำนา อาชีพเสริมก็ทำไร่เลี้ยงสัตว์ทอผ้าพวกนี้นะครับ เราก็มาถึง ถนนมิตรภาพแล้วนะครับ ด้านซ้ายไปจังหวัดหนองคายนะครับ จากปากทางตรงนี้ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ถึงจังหวัดหนองคาย ด้านขวาก็จังหวัดอุดรธานี ด้าน ด้านหลังนะครับ สามสิบสาม กิโลเมตร ถ้าเข้าไปในอำเภอสระใครก็ ห้า กิโลเมตรนะครับ จากทางหลวงหมายเลขสอง เราก็เดินทางต่อนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็จะเล่าต่อนะครับ ตำบลที่สามก็คือตำบลบ้านฝาง ตำบลบ้านฝางก็เดิมขึ้นกับตำบลพระธาตุบางพวน ต่อมาเมื่อมีหมู่บ้านมากขึ้น และประชากรมากขึ้น จึงขอแยกตำบลเป็นตำบลบ้านฝาง เป็นตำบลที่ตั้งอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอสระใครนะครับ รวมเป็นสามตำบลนะครับ อำเภอสระใคร นะครับ ก็ถือว่า เป็นอำเภอน้องใหม่นะครับ อำเภอสระใครอยู่ระหว่างจังหวัดอุดรธานี กับจังหวัดหนองคายนะครับ อยู่ใกล้ๆกับถนนมิตรภาพนะครับ ในตัวอำเภอ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ